ตอนนี้เฮา บ่าวราญก็ทำการแพ็คเรียบร้อยแล้วจ้ะ ยังบ่ร้อยปานใด แม่ยังยังอยู่จ้ะ
บ่ครึ่งอยู่
ตอนนี้กำลังได้ 2 โลครึ่ง ถุงละครึ่งกิโลเนาะ ลงบ่าวราญแพ็คจ้ะ นี่คือเห็ดเฮานี่แห้งแบบบ่มีน้ำจักหยดเลยนะว่านะ
สะเด็ดน้ำนะครับ
สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วจ้ะ โอนใส่แว่นตาพร้อม เพื่อว่าเช็คความปลอดภัยเนาะ บ่เทื่อมีสิ่งเจือปนเข้าไปนะจ๊ะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกลางคืนเนาะ ย้านพวกแมงพวกหยังปนลงไปจ้ะ นี่เบิ่งเด้อจ้ะ ถุงครึ่งกิโล ว่าได้หลายปานใดพุ้นนะจ้ะ เฮาก็ใส่เป็นถุงซิปล็อกเนาะ
แม่นครับ
ตอนมาในกระแทกนี่เต็มถุงจ้ะ เพราะเห็ดมันปูนี่เพิ่นเบาเนาะ
บ่หนักปานใดครับ
เอามาเขย่าเขย่าให้เพิ่น
ลงให้เพิ่น
ลงให้เพิ่นแน่นจักหน่อยจ้ะ
เวลาเอาไป พับ ปิดแข็งเพิ่นจั่งสิบ่
พับลงแนวนี้เพื่อว่าให้ลมเพิ่นออกจ้ะ
ไล่ลมออกครับ
ให้ลมออกแล้วเฮาก็สิ บ่าวราญก็สิมาเฮ็ดให้แบนๆ นะ เพื่อง่ายกับนำการว่า กับการเฮ็ดให้เพิ่นแบนแล้วง่ายกับการให้เก็บง่ายเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นก็สิแบน เวลาเฮาเอาไปฟรีซก็สิง่ายจั่งซี้นะจ้ะ ลงกล่องลงหยังก็สิบ่อันนี้แฮงเนาะ บ่ใหญ่บ่นูนแฮงจ้ะ นี่ถุงละครึ่งกิโล ได้บ่แม่นน้อยเด้อจ้ะ ครึ่งโล
โอ้ย ถ้าสิเก็บได้ครึ่งโลนี่ใช้เวลาโดนเติบเด้อครับ
ล้างแล้วก็มาใส่ตะแกรงไว้ สะเด็ดน้ำจนดอกเห็ดแห้งพุ้นล่ะจ้ะ ไม่มีน้ำสักหยด สิได้ซีลได้แพ็คไปเนาะ นี่จ้ะ เห็ดเฮา ตอนนี้แพ็คได้ 4 กิโลแล้วจ้ะ งามๆ เลย ยังบ่ทันได้เบิดเด้อจ้ะ บ่าวราญกำลังแพ็คอีกอยู่จ้ะ นี่เอาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งก่อนจ้ะ โอ้ งามคัก น้องโอ้ยหุ้ยเลยจ้ะ เหลืองงามแฮงจ้ะ 4 กิโลสวยๆ เหลืออยู่ประมาณ 6 โลแล้วจ้ะ เต็มที่ งามแฮง ใส่เห็ดมันปูสวยๆ เลยจ้ะ นี่ งามคัก น้องๆ มีเจ้าของหมดแล้วนะคะ โอ้ งามแฮง เฮ็ดแบบสะอาดเลยจ้ะ มันจะผัดเป็นตายำแซ่บแฮงจ้ะ